รถคันนี้บอกเลยว่าพิเศษสุดๆ เพราะเรียกได้ว่าเป็นรถ เอส ยู วี สมรรถนะสูงนะครับ
คันนี้เก็บเก็บมันทำรถใหม่เลยนะ
มันแปลงหน้ามา มันทำสีมารถมันชนมาหรือเปล่า
โอ้ไม่ชนคันนี้รับประกันได้มาตรฐานมงคลคาร์เซ็นเตอร์
สวัสดีครับ วันนี้ผม Mindboy นะครับที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้นะครับก็มีรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ รถคันนี้บอกเลยว่าพิเศษสุดๆ เพราะเรียกได้ว่าเป็นรถ เอส ยู วี สมรรถนะสูงนะครับ และยังได้ฉายาว่า King of Off-Road นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวคุณพ่อของผมนะครับ คุณมงคลนะครับ จะมาบอกรายละเอียดเกี่ยวกับรถตัวนี้นะครับ ว่ารถคันนี้รุ่นนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับวันอาทิตย์วันนี้สำหรับรถที่ My Boy ได้นำเสนอนะครับก็ถือว่าเป็นรถ เอส ยู วี ไซส์ใหญ่สมรรถนะสูงนะครับเพราะว่าในสมัยนั้นประมาณปี เก้าสิบเก้า นะครับปี เก้าสิบแปด ที่เปิดตัว วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย ขึ้นมานะครับหลังจากที่ปี เก้าสิบเจ็ด ก็หมด วี เอ็กซ์ แปดสิบ แล้ว วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย รุ่นนี้ก็ได้คลอดออกมานะครับเป็นรถที่แรงมากนะครับเพราะว่าคันนี้เป็นเครื่อง สี่พันหกร้อยหกสิบสาม เอ่อ เอ่อ ใช่ สี่พันหกร้อยหกสิบสาม ซีซี นะฮะหรือง่ายๆคือเครื่อง สี่ สี่พันเจ็ดร้อย นั่นเอง
ครับ
นะครับแปดสูบ สอง ยู แซด
อ่า
สองร้อยสามสิบห้า แรงม้าก็ถือว่าเป็นรถที่เครื่องยนต์ใหญ่นะฮะกินน้ำมันเยอะสมรรถนะสูงนอกจากเครื่องยนต์ที่ใหญ่แล้วแรงม้า torque มหาศาลแล้วนะครับระบบส่งกำลังระบบเกียร์นะครับของ Toyota นี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็น diff lock มีระบบล็อกอะไรที่สามารถปีนป่ายเดินทางธุรกันดารได้ดีซึ่งสมัยนั้นต้องบอกว่าโตโยต้าเองนะครับถือว่าไร้คู่แข่งนะตัวอื่นอย่างมิตซูปาเจโร่ที่เป็นตัวใหญ่เหมือนกันนะครับที่ตอนนั้นก็จะมีเครื่อง สามพันห้าร้อย เบนซิน สามพันสองร้อย ดีเซล สี่ เอ็ม สี่สิบ แล้วก็มีรุ่นอื่นๆที่ในตลาดเองนี่ไม่สามารถสู้กับตัวนี้ได้เขาก็เลยถือว่าตอนนั้นเป็น King of Off-Road นะครับและข้อดีของเขาที่เป็นจุดเด่นสำหรับรุ่นนี้มากๆเลยนะครับก็คือช่วงล่างที่เป็นระบบ เอ เอช ซี เป็นระบบไฮดรอลิก
ครับ
นะครับไฮดรอลิกที่เวลาเราเบรกไปหัวไม่ทิ่มเวลาเราเข้าโค้งไปเข้าโค้งขวาเราจะเอียงขวาใช่ไหมนะไอ้นี่จะไม่เอียงเพราะว่าเขาจะมีตุ้มสี่ลูกด้านข้างเป็นตัวดันน้ำมันนะครับไม่ให้อ่ามันเอียงให้โช้คมันแข็งอะพูดง่ายๆนะครับเพราะนี่เป็นโช้คที่ใช้น้ำมันในการที่ control น้ำมันเป็นกระบอกไฮดรอลิกนะครับเพราะฉะนั้นเองนี่คือสมรรถนะของเขา ทีเนี้ยส่วนใหญ่ที่เขาใช้กันเขาจะใช้กันที่ดูไบทะเลทราย
ครับ
อ่ะไม่เคยไปดูไบยัง
ไม่เคยครับ
ยังไม่เคยไปนะลองไปดูนะเวลาขี่ขึ้นรถทะเลทรายเนี่ยเหมือนเราเห็นในแรลลี่หรือปารีสดาก้าอะไรพวกนี้นะครับที่แข่งในทะเลทรายเพราะว่ามันจะสามารถวิ่งไปทางทางทรายแล้วก็เอียงซ้ายเอียงขวาอย่างเงี้ยนี่ไงสมรรถนะที่เขาใช้มันก็เลยเป็นรถที่ ได้รับความนิยมมาก
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าช่วงล่างรุ่นนี้ก็มีสองแบบอีกนะ
ครับ
เราเคยขาย วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย ไปหลายคันก็จะมีช่วงล่างที่เป็นไฮดรอลิก เอ เอช ซี นี่คือรุ่นท็อป นี่คือจุดขายเขาเลยว่ายี่ห้ออื่นไม่มี นะครับอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นช่วงล่างที่เป็น coil spring เป็นโช้คธรรมดาทั่วไป
ครับ
ไอเนี้ยก็เหมือนรถ พี พี วี Fortuner อะไรของเราอย่างนี้แหละนะครับเหมือน วี เอ็กซ์ แปดสิบ นั่นแหละพูดง่ายๆแต่รถที่คันใหญ่ช่วงล่างที่เซ็ตมาอย่างดีก็สมรรถนะก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วเพราะรถคันหนึ่งสี่ห้าล้านนะครับมันก็ต้องดีกว่ารถเอ่อ
ครับ
พี พี วี ทั่วไปที่ราคาคันหนึ่งอยู่ประมาณล้านถึงสองล้านนะครับเพราะฉะนั้นเองจุดเด่นจุดนี้แหละ ก็เป็นจุดด้อย จุดด้อยยังไงระบบไฮดรอลิกที่เป็นตุ้มสี่ลูกนะครับเวลาใช้ไปประมาณสัก สิบปีสิบห้าปีนะครับ อายุอุปกรณ์ทุกอย่างมีอายุการใช้งาน
ครับ
เวลาใช้ไปนานๆปรากฏว่าวาล์วเองตุ้มเองมันก็จะเสียนี่แหละสิ่งที่เขากลัวทีนี้
ครับผม
ฮะ
แล้วเอ่อ อย่างปัจจุบันนะ สองพันยี่สิบ แล้ว สองพันยี่สิบสอง นะ
อืม
รถก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้ว
อืม
ถามว่า เหตุผลอะไรครับที่คนอยากซื้อรุ่นนี้หรือว่าอยากเล่นรุ่นนี้แทนที่จะไปซื้อรุ่นใหม่ดีกว่า
อืม อ่าโอเค รุ่นใหม่ก็ดีอยู่แล้วล่ะครับ อันนี้ วี เอ็กซ์ ร้อยก็จะมีสองร้อยตามมานะครับเร็วๆนี้ก็จะมีสองร้อยดีเซลนะครับเดี๋ยวบอกเพื่อนๆก่อนถ้าท่านใดสนใจที่อยากจะได้รถรถรถอย่างเงี้ยที่ใหม่ขึ้นมาสองร้อยก็จะมีมาเร็วๆนี้ตอนนี้เป็นสามร้อยไปแล้วสามร้อยรุ่นใหม่ก็เครื่องเล็กลงนะดีเซล
ครับ
สามพันสามร้อย ซีซีเองนะครับรุ่นใหม่ดีอยู่แล้วล่ะครับแต่ว่าสิ่งที่ตามมาคืออะไรราคาไงครับราคารุ่นใหม่เองเนี่ยถ้าตัวท็อปสุดต้องมีประมาณสิบล้าน เก้าถึงสิบล้าน
ครับ
นะคือรุ่นใหม่ก็มีหลายเกรดด้วยนะครับสำหรับ วี เอ็กซ์ สามร้อย แอล ซี สามร้อย ถ้าทุกท่านติดตามก็จะเห็นอยู่ถามว่าทำไมเขาต้องซื้อรถตัวนี้สมัยนั้นก็ต้องบอกว่าราคาคันหนึ่งก็อยู่ประมาณสักห้าล้านแล้วกันนะครับห้าล้านเองตอนนั้นเองโอ้โหห้าล้านเองบางทีจะซื้อห้าล้านเองรถก็ไม่ได้ใช้ทุกวันแล้วก็ เหมือนกับว่า มีรถที่ใช้อยู่แล้วนะครับจะซื้อคันใหญ่น้ำมันก็กินเยอะ
ครับ
นะครับเขาก็เลยโอ้มันแพงไปกับงบประมาณที่จะซื้อตอนนั้นแต่ณวันนี้ทำไมถึงอยาก อยากยังซื้อได้อยู่ยังขายอยู่เพราะราคามันหายไปเยอะไง
ครับ
จากคันหนึ่งห้าล้านห้าหกล้านนะครับห้าล้านกว่าบาท
แล้วตอนนี้คันนี้เหลืออยู่เท่าไหร่ครับ
คันนี้อ่าเนี่ยคือประเด็นที่เขาอยากซื้อตอนนั้นอยากได้แต่ว่าทำใจไม่ได้ที่เงินในกระเป๋ามันจะหายไปเยอะมากก็เลยมาซื้อในตอนนี้คันนี้บอกราคาเลยก็ได้นะได้คุยสนทนาไปด้วยนะครับต้องขออภัยอาจจะไม่ได้รีวิวเหมือนโฆษณาขายของเป็นขั้นเป็นตอนอะไรนะแต่อยากจะ ถามตามที่ My Boy บอกนะครับเพราะลูกค้าก็จะถาม My Boy มาแล้วบางที My Boy ก็จะสงสัยมีคำถามอยู่นะครับ คันนี้ขายอยู่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าห
หกแสเก้าหมื่นเก้า
อ่า เอางี้เจ็ดแสนมีทอน
เจ็ดแสนมีทอน
ใช่กับรถใหม่ตอนนั้นห้าล้านกว่ามันก็แตกต่างกันเยอะ
ครับ
เมื่อกี้ยังพูดค้างไว้อยู่ว่าจุดเด่นของรุ่นนี้คือไฮดรอลิกนะครับระบบ เอ เอช ซี คือจุดด้อยจุดด้อยคืออะไรจุดด้อยคือเวลามันเสียไปซื้อในศูนย์ถ้าผมจำไม่ผิดนะลูกหนึ่งสามหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทไอ้นี่ยังไม่ได้รวมค่าน้ำมันค่าแรงอาตีกลมๆสักลูกหนึ่งสี่หมื่นบาทนะครับถ้ามันเสียเวลาไปเปลี่ยนในศูนย์ซึ่งก็บอกว่ามันครบอายุแล้วนะครับรถสิบห้าปีแล้ววิ่งมาสามแสนโลแล้วมันเสียแล้วก็เปลี่ยนสี่ลูกเลยนะครับก็สี่ สี่ สิบหกเนี่ยรวมค่าแรงค่าตีไปสองแสนรถคันหนึ่งคันละหกแสนไปเจอค่าซ่อมไปสองแสนก็ตกใจสินี่คือเหตุผลว่าเป็นจุดด้อยไง
ครับ
เพราะฉะนั้นเองแต่ถามว่าหลายท่านนะที่ติดตามอ่า YouTube นะครับที่ผมรีวิวหรือว่าหลายๆท่านที่เคยซื้อไปเราเองสามารถซ่อม service ได้ที่ต้นทุนพูดง่ายว่าที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ยนะฮะอาจจะเหลือหนึ่งในสี่เองนะครับจากสองแสนเหลือจะห้าหมื่นนี่นะครับเพราะราคาเขาเนี่ยแตกต่างกันเยอะเพราะฉะนั้นเองอย่างรถพวกนี้เราทำประจำเราซ่อมประจำเรามีอะไหล่เรามี spare part เพราะฉะนั้นเองกังวลได้อ่าคลายความกังวลได้ว่าถ้าซื้อไปแล้วซ่อมอย่างเงี้ยมันจะหนักเหมือนที่ลูกค้ากลัวไหมเรื่องการ service
ครับผม
ครับ
แล้วอย่างตัวนี้เนี่ย สมมุตินะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ครับ
ถ้าสมมุติซื้อตัวนี้เทียบกับอย่าง Fortuner ที่ปีใหม่ขึ้นมาหน่อย ตัวไหนดีกว่ากัน
นะฮะเป็นคำถามที่ หลายคนน่าจะถามถ้าเป็นผู้หญิงก็ซื้อรถใหม่ดีกว่ามันจะไม่ได้จุกจิกนะพ่อนะถ้าเป็นผู้ชายอูรถในฝันเลยนะอยากจะมีราคานะข้อแรกคือราคาที่หายไปเยอะมากนะครับจากจากจากห้าล้านเหลืออยู่เหลืออยู่เจ็ดแสน
ครับ
นะครับราคาไปเยอะสองสมรรถนะที่แตกต่างก็บอกแล้วสมรรถนะตัวนี้ดีมากเพราะถือว่ารถสมรรถนะอ่าถือว่าเป็น number one นะสมัยในสมัยนั้นนะที่รถออกมา เอส ยู วี ที่คันใหญ่คนที่มีความฝันอยากจะได้มันก็คืออยู่ในฝัน
ครับ
ชอบอ่ะเพราะฉะนั้นเองถามว่าตัวไหนดีกว่ากันใช่ไหมที่ถามเมื่อกี้ถ้าคล่องตัวประหยัดนะครับก็ตัวนั้นแต่ถ้าเป็นเอกลักษณ์เราอยากได้เป็นรถที่ในฝันที่เราอยากจะมีก็ตัวนี้และข้อดีข้อสุดท้ายเลยนะครับซื้ออย่างเงี้ยขายต่อนะครับราคาไม่ตกเพราะมีคนที่อยากจะได้เหมือนเราเขาต้องซื้อนะถ้าคนไม่อยากได้ไปถามเขาเขาไม่ซื้อนะเพราะฉะนั้นแล้วรถกลุ่มนี้ซื้อไปขายต่อนะครับราคาไม่ตกเหมือนรถตลาดเหมือน Fortuner และที่สำคัญขับไปไม่เหมือนใครนะเป็นเอกลักษณ์
อ่า แล้วสำหรับคันนี้นะครับ อย่าง วี เอ็กซ์ ร้อยเนี่ยเราก็มีหลายคัน แต่ว่ายังไม่เคยเห็นเลยคันที่เป็นสีเขียวแบบนี้
อืมอืม
อันนี้คือเป็นสีมาจากโรงงานเลยไหมครับ ครับ
รุ่นนี้มีสีนี้แต่บอกกันก็ได้ว่าคันนี้ไม่ใช่สีนี้มาตั้งแต่ตั้งแต่กำเนิดนะ
ครับ
สีนี้ทำมาใหม่นะท่านใดที่สนใจอยากเอารถ วี เอ็กซ์ ร้อยไปปั้นไปทำคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนเพราะอะไรรู้ไหมครับอ่าคันนี้รายละเอียดค่อนข้างจะเยอะนะถ้าท่านใดสนใจ วี เอ็กซ์ ร้อยคันนี้นะ ข้อมูลเยอะมากจะพูดให้ฟัง จริงๆ คันนี้เป็น Toyota Land Cruiser Cygnus Cygnus คือมีสีตา นะครับ สีเขียวที่มาถามว่าทำไมไม่เห็น ไม่ค่อยเห็น เพราะมันอยู่ใน วี เอ็กซ์ ร้อย แต่คันนี้แปลงหน้าจาก Cygnus มาเป็น มาเป็น วี เอ็กซ์ ร้อย สีตา เพราะเจ้าของซื้อไป เอ๊ะ ชอบที่เป็นตาที่มันเป็นอย่างเงี้ย เหมือนวี
ครับ
เอ็กซ์ ร้อยอ่ะเหมือน Land Cruiser ชอบอย่างเงี้ย ไม่ชอบสีตาเล็กๆอ่ะนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมาแปลงหน้าเป็น วี เอ็กซ์ ร้อย อย่างแรก อย่างที่สอง Cygnus ไม่มีสีเขียวนะครับ คันนี้เป็นสีทอง เปลี่ยนจากสีทองมาเป็นสีเขียว
ครับ
คันนี้ทำใหม่ทั้งคันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สี body ภายนอกเปลี่ยนสีใหม่ ข้างล่างพ่นพ่นใหม่หมดเลยนะ คันนี้เก็บเก็บมันทำรถใหม่เลยนะ คันนี้สวยมาก ทำใหม่หมดเลย ถ้าท่านใดสนใจนะรถที่ อยากเขาไปบิ้วมาใหม่ให้เรียบร้อย คันนี้ทำอย่างนั้นเลยนะครับพ่นอย่างดีเลย จะเห็นว่าเม็ดสีนี่สวย สวยยังกับสีจากโรงงานนะออยมาถ่ายดูใกล้ๆก็ได้ว่าเม็ดสีเขาเนี่ยนะครับสวยมาก สติกเกอร์ Land Cruiser ต่างๆเนี่ยพูดง่ายว่าทำเหมือนทำรถใหม่เลย นะคันนี้ แล้วก็ต่อมาในเรื่องของนอกจากสีแล้วนะมาดูภายนอกก่อนเดี๋ยวออยจะได้เห็นได้จะพาดูทีละจุดไป อ่าสีนี่ทำดีมาก ออยคิดดูสิว่า คนที่ทำสี หัวน็อตต่างๆกลอนประตูต่างๆจะเก็บได้เนียบขนาดนี้ไหมจนถ้าคนไม่รู้ว่าคันนี้สีเดิมแต่ยังไม่ใช่นะครับคันนี้ทำใหม่หมดเลยสติกเกอร์จากโรงงานนะครับ น็อตต่างๆเนี่ยสกรูอย่างเงี้ย เขาถอดออกใหม่หมดเลย ติดใหม่หมดเลยนะฮะเนี่ยติดใหม่หมดเลยทำใหม่หมดเลยเพราะนั่นเองคันนี้ถ้าไม่สังเกตให้ดีจะไม่รู้เลยว่าคันนี้ทำสีมาใหม่ก่อนบานพับประตูลองดูสิครับ นี่คือเก็บงานเปลี่ยนสีนะครับคันนี้ นะ เปลี่ยนสีไม่ได้สวมทะเบียนนะทำทำความเข้าใจให้ถูกนะบางทีมันสีเขียวสวมไปหารถอย่างนี้มาสวมไม่ได้หรอกเพราะสีเขียวในประเทศนี้มันก็มีน้อยอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคันนี้บิ้วใหม่หมดทำใหม่หมดอ่ะนอกจากสีรถแล้วนะที่ทำแบบดีมากๆแล้วนะครับ
ครับ
เบาะนะครับแผงประตูคันนี้มันก็เรียบร้อยดูดีนี่ของมันเลยนะครับแต่ตัวนี้เปลี่ยนมาใหม่จะเห็นได้ว่าเบาะนี่สีสีอ่อนกว่าเป็นสีเบจนะครับตัดกับอ่า อ่าเป็นผ้านะครับผ้าลายกระสอบอ่าสีเทากับสีสีครีมตัดกัน
ครับ
นะครับนี่ทำมาใหม่หมดเลยนี่คือภายใน ทำมาใหม่ยังไม่ได้ใช้เลยนะ
ครับ
ประเด็นถ้าอยากได้ปั้นอยากได้ทำรถเนี่ยดูเบาะสี่ตัวเลยออย แล้วมามาดูข้างหลังด้วยว่าเบาะนอกจากจะ นอกจากทำคู่หน้าคู่หลังแล้ว ปกติเอง เอ่อ Cygnus เองหรือ วี เอ็กซ์ ร้อยเองเบนซินก็จะมีเบาะสามแถว
ครับ
แต่คันนี้เอาออกครับเอาออกเหมือนเป็นเหมือนเป็นดีเซลนั่นเอง นะครับเห็นไหม ไอเนี้ยปกติมันจะมีตัวตัวล็อกอยู่นะครับไอ้นี่ไม่มีขาละปกติจะตั้งอยู่ด้านข้างไอ้นี่ออกหมดเลย เป็นเหมือนดีเซล ถ้าท่านใดชอบแต่งชอบสไตล์นี้บอกเลยได้ว่าคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน รวมไปถึงฝาท้ายเขาก็ทำใหม่นะปกติฝาท้าย Cygnus เนี่ยก็จะมีโค้งตามนี้นะครับมันก็เลยดูแปลกๆนิดนึงอ่าเห็นไหมตัวนี้เข้าตัวนี้โบไปนิดนึง เพราะปกติ ปกติเองเนี่ยนะครับอ่าตัวนี้เป็นของของ Cygnus ไง มียางอะไรอยู่ข้างหลัง นะครับ เพราะฉะนั้นเองไอ้นี่ติดโลโก้ Lexus ทำดีมาก มีขอลากเรือมีอะไรครบหมดเลยนี่คือ นี่คือสีตัวถังที่ทำมานะครับแล้วก็ต่อไปสำคัญต่อไปอุปกรณ์ทุกอย่างนะพวก rack พวกพลาสตรงพลาสติกเนี่ยอยู่ครบหมดเลยนะครับส่วนใหญ่พวกนี้มันชอบหายที่เราสั่งงานละ สองพันหกร้อย บาท
ครับ
เนี่ยอันเนี้ยสามชิ้นนะต่อข้าง อีกอันหนึ่งนะคันนี้ที่หลายท่านที่กังวลว่าซื้อไปแล้วจะได้ซ่อมไหม ช่วงล่างครับ ที่ว่าเป็นตุ้ม
ครับ
ที่หลายคนกลัวว่าซ่อมทีหนึ่งสองแสน คันนี้ เป็น ช่วงล่างที่เป็นโช้ค ใส่ของ Old Man Emu มานะครับ เออาร์บีเปลี่ยนสปริงเปลี่ยนเปลี่ยนสปริงเปลี่ยนโช้ค
เปลี่ยนเปลี่ยนจากเดิมเลย
ไม่มีไฮดรอลิกแล้วเป็นน้ำมันเพราะฉะนั้นคันนี้ขับสบายใจเลยซึ่งปกติถ้าเป็น Cygnus เองจะเป็นไฮดรอลิก เอ เอช ซี ทั้งหมดแต่ตัวเนี้ย
ครับ
เป็นโช้คแล้วก็สปริงกังวลได้เอ้ยหายอ่าไม่ต้องกังวลใจว่าซื้อไปแล้วจะได้ซ่อมช่วงล่างไหมเพราะคันนี้เปลี่ยนเรียบร้อยออยลองเปิดดูก็ได้ส่องดูก็ได้ข้างล่าง นะครับจะเห็นแล้วว่า สปริงขดสีน้ำเงินนะครับโช้คกระบอกสีเหลือง
ของ Old Man Emu
ของ Old Man Emu เปลี่ยนมาให้เรียบร้อย
ครับ เอ อาร์ บี
นะครับเป็น เอ อาร์ บี เพิ่งทำมาใหม่ออยส่องดูด้านล่างส่องดูพื้นก็ได้ว่าพื้นใต้ท้องรถเนี่ยนะครับ พื้นใต้ท้องรถพ่นมาใหม่หมดเลยเพราะในคันนี้ถอดออกมาเก็บงานใหม่หมดเลยเปลี่ยนบูชเปลี่ยนอะไรทุกตัวหมดเลยเพราะฉะนั้นคันนี้สมบูรณ์มากๆถ้าท่านใดอยากได้ วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสวยๆจำๆนะสีเขียวหาไม่ค่อยมีเลยนะ อ่ะต่อมาออยดูเพิ่มเติมดูจานเบรก จานเบรกก็ใส่ใหม่นะครับ จานเบรกคาลิปเปอร์เบรกนะจัดการนะครับมาใหม่เก็บงานมาเรียบร้อยยาง บี เอฟ Goodrich เบิกใหม่เลย นะครับเพราะนั้นคันนี้ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยสองแปดห้า หกสิบขอบสิบแปดนะครับ ช่วงช่วงล่างข้างหน้าด้วยก็ได้มาดูข้างหน้าด้วยข้างหน้าก็เป็นคอยสปริงนะครับตัวนี้เป็นโช้ค เอ อาร์ บี นี่คือ รถที่บิ้วมาตกแต่งมาเก็บงานมานะครับยางอะไหล่ไม่มีด้านหลังบางคนอาจจะไม่ชอบว่ายางอะไหล่ด้านหลังแล้วมันดู ลกๆกันนะตัวนี้ไม่มีถ้าชอบสไตล์นี้คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน
ครับ
มาดูห้องเครื่องเพิ่มเติมอีกนิดนึงหม้อน้ำยังเป็นหม้อน้ำพลาสติกไฟเบอร์อยู่เลยเครื่อง สอง ยู แซด เอฟ อี นะครับ วี แปด สี่พันหกร้อยหกสิบสาม ซีซี สองร้อยสามสิบห้า แรงม้านี่คือขุมพลังที่เป็นเครื่องที่สมรรถนะสูงมากแผ่นกันความร้อนจากโรงงานเนี่ยซื้อมาก็ยังอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเองทุกอย่างค่อนข้างจะสมบูรณ์มากสำหรับเครื่องยนต์ช่วงล่างที่เซตมาใหม่แล้วและก็สีภายนอกภายใน
ครับ
พร้อมใช้งานเลย
แล้วเครื่องยนต์ใหญ่ขนาดนี้ครับ กินน้ำมันมากแค่ไหน
นี่เป็นคำถามยอดฮิตเลย ต้องบอกว่า วี เอ็กซ์ ร้อย สองร้อยแปดสิบ ผมใช้มาหมดแล้วแหละนะครับใช้มาเยอะด้วยเพราะว่าใช้เดินทางชอบรถที่คันใหญ่ๆสมรรถนะสูง น้ำมันบอกให้เลยแปดสิบ ร้อย สองร้อยพอกันเลยหกโลลิตรครับ
หกโลลิตร
ถ้าวิ่งเบาๆก็ประมาณเจ็ดโลลิตร เจ็ดโลลิตรนะแต่ส่วนใหญ่ไม่ได้
ครับ
หกจุดห้า ไม่เกินนั้น นะห้าโลด้วยถ้าอัดหนักๆแต่ส่วนใหญ่เราขับคันใหญ่แล้วเราก็ไม่ได้ขับ สวิตช์สวาร์ทหรอกเราก็ขับขับตามปกติที่ไปนะครับ หกจุดห้า กิโลลิตรนี่คือ ใช้งานปกติเลยสำหรับรุ่นนี้
ครับ
บางคนบอกว่าเครื่องใหญ่ๆจะกินน้ำมันเยอะ เครื่องใหญ่แต่มันวิ่งทางไกลแล้วรอบมันได้มันก็เบานะแต่ถ้าจอดบ่อยมันก็จะนี่หน่อยแต่ถามว่า กินน้ำมันเยอะไหมต้องบอกเลยว่ามีหลายรุ่นนะ กินน้ำมันเท่าตัวนี้ ทั้งที่เครื่องไม่ใหญ่เท่านี้ยกตัวอย่างคันไหนชี้ไปคันข้างๆก็ได้นะคันนั้นน่ะเท่ากันครับนะ ห้าจุดสาม โลลิตรกินมากกว่าด้วย
ครับ
แต่นั่นเหยียบขึ้นเนี่ยโอ้โหมีแต่คนวิ่งหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบก็ไม่วิ่งเร็วแต่นี่วิ่งหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่ก็แล้วแต่จังหวะนะเพราะฉะนั้นเองตัวนี้อาจจะวิ่งช้ากว่าตัวนั้นแต่น้ำมันประหยัดกว่าตัวสีส้มแรปเตอร์นะ
ครับ
และที่สำคัญนะที่เครื่องเล็กๆแล้วกินน้ำมันเยอะมีหลายตัวนะไม่ว่าจะเป็นอะไร ซี อาร์ วี Gen สอง หกเจ็ด โลลิตรเองนะกินน้ำมันเท่ากันเลยนะทั้งที่เครื่องเครื่องซีซีเล็กกว่า นะครับแล้วก็มีได้หลายรุ่นนะครับที่ที่ที่กินน้ำมันพอสมควรนะอย่าง Sport Rider Sport Rider สามพันน่ะนะ
ครับ
เอ่อเครื่อง ห้า แอล น่ะก็กินน้ำมัน หกเจ็ด โลลิตรเหมือนกันนะครับรวมไปถึง G-Wagon พวกนี้ นะครับ ที่ที่ใช้งานนะครับเพราะฉะนั้นเองถามว่าทุกวันนี้น้ำมันเองเนี่ยนะครับมันอยู่ที่คันเร่งเราอยู่ที่การขับขี่นะครับใช้รถยังไงนะครับถ้าใช้ปริมาณเยอะมากๆเนี่ยก็ต้องเน้นที่ประหยัดน้ำมันแต่รถอย่างนี้ส่วนใหญ่เป็นรถคันที่คันที่สองคันที่สามในบ้านแล้วส่วนรถที่กินน้ำมันก็เราก็ใช้งานให้เหมาะกับงานที่เราจะใช้แล้วกันนะครับถ้าเราใช้เยอะก็ต้องดูเรื่องน้ำมันซึ่งในอนาคตเองก็จะมีรถไฟฟ้าไม่เติมน้ำมันด้วย
ครับ
นะครับอาจจะจ่ายถูกกว่าเดิมก็ได้แต่รถในฝันหลายคนนะที่อยากจะได้ต้องบอกแล้วว่าคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
อืม
My Boy
ครับ
อืม
ก็เรียกได้ว่าเฉพาะของแต่งคันนี้ก็หมดไปหลายแสนใช่ไหมครับ แต่งมาเยอะไม่ว่าจะเป็นช่วงล่าง อุปกรณ์ต่างๆทำสีอะไรมาใหม่หมดแล้วก็หมดไปหลายแสนแล้ว
อืม
แล้วคันนี้ก็ขาย หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ
คันนี้ไปเปลี่ยนสีมาไปปั้นมาใหม่เพราะว่าหมดต้องมีสามแสนคันนี้เจ้าของเจ้าของไม่ทำมานะหมดมันสามแสน
ครับ แต่
ปั้นมาแล้วก็ขายเท่าเดิมนั่นแหละหกเก้าเก้าเท่ากันนั่นแหละ
อืม
นะเพราะฉะนั้นคันใครที่อยากได้รถที่เก็บงานมาแล้ว ชงมาเรียบร้อยเอาไปใช้งานได้เลยเปลี่ยนใหม่เกือบทั้งหมดเลย
อืม
นะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนภายนอกภายในแล้วก็ช่วงล่างทำมาใหม่หมดแล้ว
ครับ แล้วก็คำถามที่คนน่าจะถามเยอะนะครับว่ารถมันแปลงหน้ามามันทำสีมารถมันชนมาหรือเปล่า
โอ้ไม่ชนคันนี้รับประกันได้มาตรฐานมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทำสีบอกว่าทำสีชนบอกว่าชนมีสีโป๊บอกมีสีโป๊คนเล่นรถกลุ่มนี้นะใช่ไหมเซียนทั้งนั้นแหละครับหลอกกันไม่ได้หรอกครับ
ครับ
นะอย่าอ่าอย่าอย่าไปเข้าใจว่าคนไม่เคยมีรถจะมาซื้อแลนด์ครูเซอร์ขับโอ้ยไม่ได้หรอกนะครับเพราะฉะนั้นเองรถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนรถเดิมใสบางทั้งคันแต่เปลี่ยนสีเปลี่ยนรุ่นนะเพราะฉะนั้นถ้าชอบอย่างนี้ก็ซื้ออย่างนี้แต่ถ้าชอบเดิมๆมีอีกสองคันอยู่ข้างหลัง นะครับเอ้ยมีก็มีเหมือนกันนะมีร้อยแปลงหน้าเป็นซิกนัสก็มีนะเรามีคันหนึ่งเห็นไหม
ครับ สีขาว
เออไม่สีทองนี่คันนั้นที่ไม้ที่ไม้ใช้อยู่ที่ไปดูคอนเสิร์ตที่เขาใหญ่ตอนนั้นน่ะจำได้ไหม
อ๋อครับ
ไอ้นั่นคือร้อยแปลงหน้าเป็นซิกนัส ไอเนี่ยซิกนัสแปลงหน้าเป็นร้อยคนเราก็นั่นแหละอะไรที่มีมาก็อยากจะเปลี่ยนอยากจะทำเป็นเรื่องธรรมดาครับอยู่ที่ความชอบถ้าชอบอย่างนี้นะครับ น้ำมันแพงก็ไม่เกี่ยงนะครับราคาก็ไม่ใช่เหตุผล นะครับอยู่ที่ความชอบนะแล้วรถแนวนี้
ถ้าสนใจคันนี้นะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดกับไมค์ได้นะครับ ก็ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม หก เก้า สาม ศูนย์ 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 หรือ LINE ID Mindboy ศูนย์ ห้า สาม นะครับ แปะไว้ให้ด้านล่าง สนใจต้องการรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมก็โทรมาสอบถามได้นะครับ
มีหลายคนโทรมาโอ้รถคันนี้ยังอยู่ไหมแปลว่าขายไปแล้ว ก็เขาก็ไม่รู้นะเวลาลูกค้าจะไปเปิดดูไม่รู้หรอกว่าไอ้โพสต์ตั้งแต่ปีที่แล้วแต่มันเด้งขึ้นมาก็จะดูเพราะอยากจะดูรถรุ่นนี้ก็หารุ่นนี้แหละทำไงจะรู้ว่าคันนี้ยังอยู่ไหม
ทำยังไง
เอออยากจะเช็คว่าคันนี้ยังอยู่หรือเปล่าทำไงได้ลูกค้าเช็คได้ไหม
ได้ครับ ก็โทรมาถามได้เลย
อ๋อโทรมาเช็คเอา
ใช่ครับ
อ่าจริงๆเราเพิ่มเติมอีกช่องทางบอก My Boy นะเช็คในเว็บไซต์ร้านได้เลย
ในเว็บไซต์ร้าน
อ่าเราจะอัปเดตทุกวันถูกต้องไหม
อ่า ครับ ใช่ครับ
เออเว็บไซต์ชื่ออะไรอ่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท มงคลคาร์เซ็นเตอร์ ดอท คอม นะครับ เดี๋ยวแปะไว้ให้
อืมนะครับ
ก็ มีรถ หลายรุ่นนะครับ ก็รวมเกือบ สองร้อย คันนะครับ ก็สามารถเข้าไปเช็คได้ อัปเดตเรียลไทม์เลยนะ ก็สมมุติวันนี้ขายคันไหนก็ลบคันนี้ออกเลย
ไม่ใช่เกือบสองร้อยมั้งสองร้อยกว่ามั้ง
ว่า สองร้อย กว่า
เออไม่ซื้อไม่หยุดก็เลยสต็อกไม่ลงสักทีเลยนะ
ครับ
สองร้อยคันให้เลือกนะครับ
สองร้อย กว่าคันนะครับก็สนใจคันไหนเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้
อ่า
มีตั้งแต่รถ อีโคคาร์ รถกระบะ รถกลุ่มตลาด รถ พี พี วี จนมาถึงรถไซส์ใหญ่อย่าง เอ่อ วี เอ็กซ์ แปดสิบ วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย วี เอ็กซ์ สองร้อย ก็มีหลายรุ่นนะครับ Land Cruiser Land เอ่อ Land Rover ก็มีนะ
โฟร์วิวตอนเดียวคานแข็งแคปสี่ประตูมีครบ
ครับ
โอเคคำถามสุดท้าย
มี มีครบทุกแบบ
อยู่ต่างจังหวัดจะซื้อรถอยากจะดูรถต้องทำยังไง
อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็ ตัวรถเนี่ยจอดอยู่ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ แต่ถ้าเกิดอยู่ต่างจังหวัด เบื้องต้นสามารถทักไลน์มานะครับ ผมส่งรายละเอียดตัวรถตำหนิต่างๆ รายงานสภาพให้ แล้วก็มัดจำไว้เราส่งรถไปให้ดูที่หน้าบ้านได้เลย ถ้าสภาพไม่ตรงตามที่แจ้งเราคืนเงินจองให้ครับ
ส่งให้ถึงบ้าน ทั่วไทย
ทั่วไทย
โอเคนะครับสบายใจได้นะครับทุกท่านที่ติดตาม ช่องทาง YouTube เอง Facebook เองมงคลคาร์เซ็นเตอร์ส่งให้ถึงบ้านทั่วไทยมั่นใจเหมือนที่ไมค์บอยบอกว่ารถสภาพรายงานต้องตรงถ้าไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะครับก็ปฏิเสธนะครับไม่ซื้อได้เพราะว่าความเชื่อมั่นของลูกค้าเป็นสิ่งที่สำคัญซึ่งบางเคสเองเวลาส่งไปไม่ตรงก็มีบ้างนะครับที่คืนมาเราก็ไม่โอเคไม่เป็นไรเงินที่ลูกค้าจะจ่ายสินค้าที่ลูกค้าอยากจะได้มันต้องตรงคำตรงตามความต้องการของลูกค้า
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเองซื้อรถให้สบายใจให้มั่นใจนะครับแล้วจะเปลี่ยนคันต่อไปเราก็จะรู้สึกว่ามีความรู้สึกที่ดีต่อกันในการที่จะต้องซื้อรถใช้รถในการที่จะต้องใช้เดินทางทุกๆวันนอกจากจะได้รถใช้ที่ สะดวกสบายแล้วนะครับความปลอดภัยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราให้ความสำคัญกับรถทุกคันที่เราขาย
ครับ
นะครับโอเคมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีครับผม
ถ้าไม่มีวันนี้วันหยุดจุดสัปดาห์นะครับสำหรับท่านที่อยากได้รถที่เป็นรถ เอส ยู วี ไซส์ใหญ่นะครับเดินทางไปทุกที่ทั่วไทยนะครับขับไปไหนก็มั่นใจสบายใจแล้วก็เป็นรถในฝันของใครได้หลายคน วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย นะครับ สีเขียวคันนี้ตกแต่งพร้อมลุยนะครับปั้นมาใหม่ทำมาใหม่ทั้ง body เครื่องยนต์ body สีภายนอกแล้วก็เบาะภายในและก็ช่วงล่างยางทุกอย่างเซ็ตมาให้ใหม่หมดแล้วในราคาพิเศษแค่
ช่วงล่าง
หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสนใจโทรหา My Boy แล้วก็มาดูตัวจริงหรือส่งรถให้ถึงบ้านท่านได้ทั่วประเทศไทย
ครับ
วันนี้ผมและ My Boy ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ